สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นวิดีโอสำหรับบันทึกผลการทดลองของ Checkpoint ที่สอง วงจรเรียงกระแสแบบบริดจ์ค่ะ โดยวงจร โดย การทดลองนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สิบสอง กรณีค่ะ เริ่มด้วยกรณีแรกก็คือ กรณีที่ไม่มี C นะคะ แต่ว่า อาร์ แอล มีค่าเท่ากับ หนึ่ง เมกะโอห์มค่ะ เราไปดูผลของ กรณีที่หนึ่งกันเลยนะคะ ก็จะได้เป็น กราฟสีแดง ของ วี ซี วี ดี ซี นะคะ ต่อไปเป็นกรณีที่สองนะคะ กรณีที่สองก็คือไม่ต้องต่อ C เหมือนเดิม แต่ว่า อาร์ แอล จะมีค่าเป็น สิบ กิโลโอห์มค่ะ สำหรับ กราฟของ วี ดี ซี นะคะ ก็จะมาเป็นในรูปนี้ค่ะ ก็จะคล้ายกับกรณีแรก ต่อไปเป็นกรณีที่สามนะคะ ก็จะเป็น อาร์ แอล ก็จะมีค่าเป็น หนึ่ง กิโลโอห์มค่ะ นี่นะคะก็คือผลของ กรณีที่สามค่ะ ต่อไปเป็นกรณีสุดท้ายของการไม่ต่อ C นะคะ ก็คือกรณีที่สี่ อาร์ แอล ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่ร้อย ขออภัยค่ะ อาร์ แอล ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย โอห์มค่ะ ผลของ กราฟ วี ดี ซี นะคะ ก็จะมาเป็น รูปนี้ค่ะ ต่อไปเป็นกรณีที่ห้า กรณีที่ห้าเนี่ยก็จะมีการ เพิ่ม C เข้ามานะคะ โดย C ของ กรณีที่ห้าถึง กรณีที่แปด C เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ไมโครฟารัดค่ะ สำหรับกรณีห้าก็จะมี อ่า อาร์ แอล ก็จะมีค่าเป็น หนึ่ง กิโล หนึ่ง เมกะโอห์มนะคะ หนึ่ง เมกะโอห์ม แล้วก็มี C เท่ากับ หนึ่ง ไมโครฟารัดค่ะ ผลของ วี ดี ซี ในของกรณีที่ห้านะคะ ก็จะมาเป็น รูปนี้ค่ะ ก็จะมีการกระเพื่อมหรือที่เรียกว่า ripple ค่ะ ต่อไปเป็นกรณีที่หกนะคะ ก็จะ C มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ไมโครฟารัดเหมือนเดิม แต่ว่า อาร์ แอล มีค่าเป็น สิบ กิโลโอห์มค่ะ โอเค ผลของ V D C ของกรณีที่ หก นะคะ ก็จะเป็นดังนี้ค่ะ สังเกตได้ว่ามีการเกิด ripple แบบชัดเจนค่ะ ต่อไปเป็นกรณีที่ เจ็ด อาร์ แอล ก็จะมีค่าแค่ หนึ่ง กิโลโอห์มนะคะ ก็จะเป็นรูปดังนี้นะคะ ต่อไปเป็นกรณีที่ แปด กรณีที่ แปดเนี่ยเป็นกรณีสุดท้ายที่เราจะตั้งค่า C เท่ากับ หนึ่ง ไมโครฟารัดนะคะ โดยกรณีที่ แปด เนี่ย อาร์ แอล ก็จะมีค่า หนึ่งร้อย โอห์มค่ะ ผลของ V D C ในกรณีที่ แปด ก็จะออกมาเป็นดังรูปนี้ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ กรณีที่ เก้า ถึงกรณีที่ สิบสอง เนี่ย ค่า C เราจะกำหนดให้มันมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย ไมโครฟารัดค่ะ โดยกรณีที่ เก้า เนี่ย อาร์ แอล ก็จะมีค่าเป็น หนึ่ง เมกะโอห์มค่ะ ผลของ V D C ในกรณีที่ เก้า นะคะ ก็จะออกมาดังรูปนี้ค่ะ ต่อไปจะเป็นกรณีที่ สิบ นะคะ อาร์ แอล ก็จะมีค่า สิบ กิโลโอห์มค่ะ ก็จะออกมาเป็นกราฟรูปนี้ค่ะ ต่อไปเป็นกรณีที่ สิบเอ็ด นะคะ อาร์ แอล ก็จะเปลี่ยนค่าไปเป็น หนึ่ง กิโลโอห์มค่ะ นะคะ ก็จะเห็นว่ามันเกิด ripple แบบชัดเจนมากกว่ากรณีที่ เก้า กับกรณีที่ สิบ นะคะ แล้วก็สุดท้ายกรณีที่ สิบสอง อาร์ แอล ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย โอห์มค่ะ ผลของ V D C กราฟ V D C ในกรณีที่ สิบสอง นะคะ ก็จะออกมาดังรูปนี้ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของผลการทดลองของ Checkpoint ที่ สอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ